ไฟตรงไปเลย
ถึงเวลาไม้บ้าละ ไม้มั่ว
แล้วกูให้มึงเลือกอีกทีมึงจะแลกไหม
รวมเบลบนอ่ะ
กูอยากรู้อ่ะ
เอาดิ เอาไม่รู้อ่ะ
อะไรวะเก้า
ไม่คนจะเก่งมันต้องเก่งทุกอย่างถูกปะล่ะไอ้หมูมันอาจจะแบบ
อย่างชิวอ่ะเนี่ย
อนาคตถ้ามันมีปืน MK2 มันก็ต้องมาเล่นในตำแหน่งปืนเว้ยย่า เล่นช้าเล่นเร็วอ่ะปลายทางมันก็ได้เล่นอยู่ดีอ่ะ
อยู่ไหนพี่ศิลา
อยู่เรเบลด
เอารถมาแลกกับอา
แลกกัน
รีบต้องรีบไฟนะ
แลกกัน
ห่อไม่ทันนะห่อเทคสองไม่ได้นะไม่มีเทคสองแล้วนะ
ห่อก่อน20นะไม่งั้น
ใช่มันไม่มีเทคสองแล้วนะไอ้ไหนมึงไปไหนเนี่ยข้างหลังมึงศิลา แลกกันแลก
ต้องห่อก่อนกี่โมงนะ
10พี่เดียวแต่
ก่อนสัก15จะได้มีเวลาเหลือ
ใช่
คือเวลาหมดอ่ะคือมันห้ามมีเทคสองแล้วไงคือต้องอุ้มให้ก่อนรีอ่ะ
อย่างไม่มีเทคสองรถหลุดก็ไม่มีเทคสองรถหลุดก็หลุดแค่รีนี่ รีหน้าก็ปกติไม่หลุด เหมือนคนอุ้มเลย
ห่อก่อน 5 ทุ่ม 15
งอม
เดี๋ยวเอาขอเบอร์จีครับ
เช็คตัวบัคให้หน่อยพี่ชาย
เดี๋ยวเขายิงกูนะ
มันก็ยิงยางกูนะ
มึงรีบรวมก่อนเนี่ยตอนเนี้ย
มันยิงกูเนี่ยมันบอกกดสีร่วงกดสีร่วงอะไร
ไหนอะมันมาแล้วเหรอ
เอาดิมันยิงไงเรา
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงอยู่ข้างหลังมึงไอเทลไอเทลปั๊มปั๊มปั๊ม
กำลังไปกำลังไป
ปั๊มปั๊ม
นี่ไงเต็มเลย
ปั๊มปั๊มเยอะสั่นเลยปั๊ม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 
หมูถุงด้วยหมู
ทะเลทรายเพื่อนปั๊มทะเลทรายเพื่อนมาหน่อยมาหน่อยเยอะหมดหมดเลยหมดทั้งตี้อ่ะ
เราจะไปเร็วเร็ว
เอาถุงยัง
มีแล้วพี่มีแล้ว
เยอะมาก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 
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวผมจัดการให้พี่บนรถอ่ะ
สบายชนกระเด็นหมดอะแต่มึงซ่อมรถเอากระจกข้างหน้ามาก่อน ไอ้เหี้ย ลมตีหน้าหมดแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ตากูแห้งแล้วเนี่ย
เพื่อนเดี๋ยวลงไปเอง
ปั๊มไหน
เร็วๆหมูมึงซ่อมกล่องดิมึงซ่อมนี่มันเสียเวลา มึงซ่อมกล่องเลย
เชื่อผมมันไหวพี่มันไหว ผมไม่เรื่องง่ายๆหรอก
เร็วๆรีบไป ปั๊มทะเลทรายไปไหนปั๊มทะเลทราย มึงไหวปะวะโมไอ้เหี้ย
มันอยู่ตรงไหนวะปั๊มทะเลทรายอะ
ซ้ายมือไงปั๊มร้านไอติมอ่ะ
อะไร
ปั๊มร้านไอติมข้างหน้าเออ ขวาขวา
ที่เดียวกัน โกดังเลเวลเก่าอ่ะ
เฮ้ยพี่ต้องซ้ำนะพี่หลงต้องซ้ำนะ
กู้มันเองเดี๋ยวกูไปกู้มันเองมึงปล่อยมันตาย
ได้
มึงปล่อยมันตายตรงไหนมึงเอาให้ชัดเจนนะเดี๋ยวกูไปแอบกู้มันเอง
เพื่อนลงแล้วเพื่อน มีนะ
นี่นะข้างโกดังนะ
เบลแฟมในเบลแฟมด่วนเลยเพื่อน กูยังไม่ตายนะ
รถไอ้จิ๋วๆมันนี่รถดำน่ะมามัน
ตายตรงไหนวะบอกกูทีดิ
รถอะไรมันมามันนี่เนี่ยรถจิ๋วๆอ่ะ
ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
รีบบ่
ไอ้หมูทำดีๆมึง
ไม่ร่วงครับพี่ชาย
แล้วขัดให้แล้ว
ไปออกไปสนามบินเบลแดงเลยไอ้ตรงเท้าอ่ะมาเบลไอ้
ได้แล้วได้พี่กลับมาแล้ว
เพื่
เพื่อนหน่อยเพื่อนตายเพื่อนตายพี่เจอไป
ไปลงมาหน่อยลงมาหน่อยลงมาหน่อย
หลงโดนซ้ำยิงหน่อย
ยิงโยยิงโยยิงโย
เอาเพื่อนไปแล้วนะ
เพื่อนเราหายออกวอเยอะนะเล่นดีๆนะ
ดีเอาเฮ้ย
ตายสอง
เฮ้ยมึงหยิบเลยเยอะโอเค
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
เล่นซ้ายแล้วมา
ยิงกูดิกัน
กูโดนนะ
เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
พี่สิมันนะจับดิ
กูโดนยิงเดียวเลยว่ะเฮ้ยเอ้ย คนเก่งแม่งชอบโดนโฟกัสว่ะ สวย
กูจะพังอะไร
ตาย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 อีกตายอีก
ทำอะไร
ตายอีก
แต่พอแล้วจะบอกให้
ตายเยอะตายเยอะจัดเลย
เขายิงพี
ไปเลยในไฟเล่นไปเลยนะ
เอ็มพีร้านอะไร
เฮ้ยตอนนี้มีเพื่อนไฟอยู่ตรงสังกะสีนะเลเบลแฟมอ่ะ
กบอะรถกบอะเออสวย
เล่นหลังบ้านนี้ได้กูยิงให้อยู่กูยิงให้อยู่พี่ก้าวกูเองพี่ก้าวกู
ไม่ตายไม่ตายไปเลย
เอาวันนี้ที่20หน้าสองนะ
มาเรียกเพื่อนมานี่หน่อยคีโต
ตกนะ
20หน้าสองมาดิ
ชุบเลยชุบเลย
มึงเห็นรถมูลป่ะขวามือ
เลย
ลงชุบอยู่บนรถแม่
ตายตายตาย
หาศพเพื่อนหาศพเพื่อน
ไม่ตาย
มาไปจับมันดิมา มึงกับกูเอาดิ
มันซ่อมรถมันซ่อมรถ
โดนล่วงล่วงล่วง ไอ้วากูเล่นมา
เพื่อนโดนเอาเข้าไปในข้างในนี้เดี๋ยวกูเอาให้
สวยเว้ยสวยสวยโอเคเพื่อนเอาไว้โอเคอุ้มศพหน่อยโอเคอุ้มศพหน่อยโอเคอุ้มศพหน่อยอย่าวิ่งเยอะอย่าวิ่งเยอะมึงชุบเลยกาโมวิ่งไปไหน
กักศพหน่อยกักศพเป็นโซนหน่อยกักศพเป็นโซนหน่อย เดี๋ยวพี่ไหลให้มึงกักศพเป็นโซนหน่อยสวยเขาตีกันเองสวยตายสองเลยอุ้มไปอุ้มไป
กักด้วยกักด้วยโอเค
กักไหนกักไหนกักไหนพี่กักไหน กักไหนพี่กักไหนพี่ กักหน่อยกักหน่อย
เฮ้ยเขารีนะเพื่อน ดูดีดูดี
ตาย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 
อยู่ในรถบัสนะ
เอ้า โอ้ยเฮียหมูไอสัตว์เอ้ยเฮียกูไม่น่ากิฟรถให้แม่งเลยเฮียจอดอยู่ในไฟ
มีอีกมีอีก
ไอสัตว์
มีอีกมีอีกที่10มันวนอยู่
เอ้า โทษโทษโทษ
ที่เดิมมา
สวย เฮ้ยถีบไปกูถีบไปกูถีบไปกู
ตรงยาวเลยอ่ะมึงเห็นปะ
แล้ว
เอาศพเอาไป
โบนั่งอยู่ยิงฟรีเลย
ความ
ปืนเลยโบนั่งอยู่ยิงฟรีเลยบนรถ
โอ้ใครยิงวะ
ยิงให้มันลงดิ
ปืนมันอยู่ฝั่งหัวเพื่อน
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วหนูเอาตัวออก
พี่หลงปืนในรถยิงฟรีพี่ปืนรถยิงฟรี
ก็ได้นะมันความไอ้นี่ยาก
ปืนรถร่วมบนรถ
เจ็บนี่ดึงศพเพื่อนก็แม่
แต่ว่าไง
มาเชคิ มาเชคิ
เอาซ่อมเอากล่องซ่อมมาเลย
มาเชคิ มาเชคิ
ขับไปดูซิ
มาเชคิเออฟ้า
ตี
เฮ้ยฟ้า
ตี
เฮ้ยชัก ไอ้เหี้ยมาเช็ควงหน่อยดิ
ตีตาย
สวย เออ
ตายหมดเลยตายหมดเลยกูจุ๊บให้พี่หลงตาย
ข่วยเหี้ยแม่งตีไม่หยุดเลยพวกไม้อ่ะ
ดึงออกดึงไป
อ๋อเหรอเมื่อกี้วงกระซิบเหรอ
ครับกุญแจมอไซค์กับใครครับบอส
เหี้ยแม่งตีไม่หยุดข่วยไม้มั่วจัดไม้ไม่หวังผลเลยไม่เหมือนผมนะไอ้เหี้ยไม้ออกจัดเลยนะ นี่300น้องหลบเลยมาเชเวล1มาแล้ว สวย ตาย เข้าไหม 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 เดี๋ยวขวางทางปืน
พี่ช่วยขัดหน่อย สวยพี่สวยพี่
เอาเน่
ป้องเนง กูข้าวเหมือน ใครแย่งกูข้าวกูตีหมดอ่ะไอสัตว์
เฮ้ยเฮียใจเย็นเฮียผมเอง
ไอ้เหี้ยแม่งมึงกลับไม่ให้กูเล่นเลย
เฮ้ยเอายิงไหมอ่ะ
สวยเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
เอาดิอีโก้
ข่วยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฝ่าไอ้เหี้ย โอ้
เอาเน่
สวยบอสสวย
แม่งเอ้ยโดน EMP แม่งรถพัง
ไม้โก้จัดเลย
โดนแล้วมันล่วงเลยอ่ะพี่ชาย
เหรอมึงกูได้ยินเสียงมึงล่วงไวมากนะ
นั่นแหละพี่มันล่วงมันล่วง
มาพี่
กูกิฟกุญแจให้มึงทำไมนะ ไอ้ฟ้าไม้โก้จัดเลยโอ้
ไม่ผมตามอยู่
เห็นว่าพี่ง้างแล้วอะหนอ
วนกลับไปเอาศพที่พุ่มหน่อยนี่ตามกูมาตามกูมาตามกูมามาเอาศพตรงนี้หน่อย
เดี๋ยวทำแฟชั่นแฟชั่น
ไม่มันเหมือนว่าเอา ใส่ชุดอะชุดเราอะ เราสามารถใส่
เร็วเร็วหมอมา
หน้าซ้ายนะ
จงวิ่งมาทางโกดัง
หนูไปกับพี่ศิลา
โอเคโอเค
ขึ้นได้ไหมพี่
ซ่อมรถดิซ่อมมัน
แม่งโดนชนเข้ามาเนี่ยแม่งซวยจัดเลย
มา
อุ้มไหนอะ
ขับให้เสียของหมดโอ้
ในพุ่มก็มีอยู่นะพี่มาเจอเนี่ย
กระจกมันแตกง่ายพี่
หมอแบบ
ซ่อมแล้วพี่ผมไปเอาศพกัน
เชื่อกูหน่อยอยู่บนเขาข้างหลังอ่ะ
เอาไหนวะ
หลังเลเบลอะเขาหลังเลเบลเพื่อน
ไม่มีห่อ ไม่มี
เจอพี่สอจอคนหนึ่งดิ
มีศพเหลือ
เขาหลังตรงนี้เลยหลังสนามอ่ะ
เอาที่พี่หนึ่งห่อ
คนหนึ่ง
ชนตูดมันดิมันจะพังแล้ว
มันไม่เข้าคุกอ่ะมันโง่อ่ะไอ้เนี่ย
พีเซนแล้วหยิบศพแล้ว
ด้านหลังมีศพอยู่ป่ะพี่ตรงนี้พุ่ม
ศพเหลือตรงกลางเยอะเลยนะมาแล้วนะ
ยาศพน้อย
ศพยังเหลือ เอามีป่ะไม่มีมึงมาเอา
ตะวันตกยังวะ
ยัง
ขับเลยมันขับเลย
แล้วมันฟอร์มอะไรไม่รู้แม่งยิงพี่เนี่ย
กิจกรรมมัน
อะไร
ขี่แอคแตดอะไรไม่รู้อ่ะพี่
พี่มีห่อนึง
เฮ้ยเหลือ4 ศพ
ใครมันไม่ถือศพปะวะ
ไอ้วากลับเลย
เรียกตหมอเรียกตลอแล้วมาเร็ว
มันขับเลยมันขับเลย
ไม่ได้มีมาของก็
ผมไลน์แคสเลยนะถ้าผม
ห่อเลยห่อเลย ห่อเลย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 
เองรู้จักไหมเนี่ยน้องชายไลน์แคสเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะ
เหลือศพ
สองรอบ
กังหันเลยเสาแรกอยู่หน้า
ที่ไหนวะรัน
แต่เองต้องสัญญากับพี่ก่อนว่าเองจะเข้ามากันไวๆนะ
รันอยู่ไหนรัน
เป็นเด็กดี
ศพละรถ
ไม่บ้า
อยู่ไหนอยู่ไหนมา